สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ เรามาดูวัวนะครับ เป็นรถเข็นเลยนะฮะตัวนั้นก็กองเบลเลอร์เลยนะฮะ สองตัวนะครับ เราก็มาดูสวนมัน สวนเอ มันของลุงศรีดีกว่า นะครับ แตกหน่อหรือยัง มีแต่หญ้าแตกนะครับ <laughs> ผมก็ <laughs> โอ้ย นะ ออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ อันนี้ก็โอ้ล้มไปแล้วนะครับเดี๋ยวน้องก็จะขึ้นเอง แทงยอด ดูนะครับผลงานของจันเจ้า เอาหมวกลุงสีมาฮะดู โอ้ย ลุงสีซื้อซื้อมาสี่ห้าใบ นะครับ จันเจ้าแขวะหมดนะครับ ดูท้องฟ้าวันนี้นะฮะ ดูนะครับ แป๊บ ผ่านนู้น ได้ยินเสียงเอะอะอะไรก็ไม่รู้ชิบเจ้าชิบเจ้านะครับ นี่ฮะ ผมก็ถอนออกนะครับ ไม่ได้นะครับ หญ้าขึ้นไม่ได้เลยนะฮะ ตรงโคลนนะฮะตรง <laughs> เราต้องถอนออกเพราะว่าเขาจะแย่งอาหารก่อน นะครับ แล้วมันเราก็จะจะตายเอาในทันที นะครับ หญ้าแบบนี้นะครับ ลุงสีก็ ไปนู่นนะครับ ใส่กรุ้งนะครับ อยู่เขื่อนนะฮะ นี่ โอ้ยล้มนะฮะ โดนจันเจ้าเล่นกับอาหลงนะครับ มาจะดีหรือเปล่านะฮะ หญ้าพันเทนาเราก็เราจะไม่ถางนะฮะ เราจะไม่ได้หญ้าออกนะครับเพราะว่า ตรงนี้ก็เพิ่งดันนะฮะ ดันเป็นคันเทนะครับ ไม่มีหญ้าก็คันเทเราก็จะขาดไปนะครับ แล้วก็ปล่อยให้หญ้า เจริญเติบโตก่อนนะครับ รกไม่เป็นไรนะฮะ ดู อ๋อ มัน นะครับ ล้มไปหมดเลยนะครับ ดู ไม่รู้จะทำยังไง นะครับ ดื้อ จัด เด็กน้อยเอ้ย เหนื่อย ปลูกแล้วปลูกอีกนะครับ ดู ตายกระชังนะครับอืม ไอ้ขาวเดินตามนะ จึ๊บ ผมก็เสียบไป จึ๊บนะครับ มันเรา อืม ลมไม่เป็นท่า นะครับ เสียบลงไปนะครับ ตายหรือยังไม่รู้นะครับผมก็เสียบลงไปอีก อืม นี่ นะครับ เช็คผมก็เช็คเช็คเช็ค เช็คอย่างดี โอ้ย ทำไมเยอะจังเลย นะครับ มันผมจะจะออกหัวไหมนะ อืม ผมก็เช็คไปนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ ปลูกใหม่ได้ นะฮะ น้องๆมาเล่น เราเช็คไปทีละ ล็อกทีละล็อกทีละล็อกนะครับ ถ้างั้นไม่ได้นะฮะ เราจะข้ามตาไม่ได้ นะครับ บ้านโน้น เอาแล้วนะวิ่งไล่กัน นี่ ผมก็จะ มันเบาไป แล้วก็ปักลงไปเรื่อยๆนะฮะ ผมก็จะปักนะครับ แทงยอดไปนี้นะปักไปเรื่อยนะฮะ ไม่รู้แล้วไม่ออกก็ช่างนะครับ เพราะเราก็ทำหน้าที่เราไป นะครับ ผมก็เทียบ ตรงนี้เป็นไง อืม ผิดหัวผิดหางเหรอ เทียบ พังหมด นะครับ อืม นี่ ดูตาตาหรือยัง ยังนะ แล้วก็ปักลงอืม แล้วก็เช็คไปเรื่อยนะ นี่ก็คือธนาคารของเรา ดูนะฮะโอ้โห ไม่รู้จะทำยังไงเลยนะ อืม ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าสุนัขเรา นะครับ <laughs> ดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทิ่มลง ตายแล้วตัวนี้ เด็กทะเลาะกันนะบ้านนู้น ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องบ่าวซ่อน ชาแนล เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะสวัสดีครับ